สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกเหลืองรัศมีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกเหลืองรัศมีของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ และถ้าเราดูด้านข้างจะเป็นทรงแบบนี้ และนี่ก็คือด้านหลังของเขาค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นห่อเหรียญตา ที ดับเบิลยู เป็นเบอร์สองค่ะ จะใช้เป็นสีเหลืองกากเพชรใสนะคะ แบบนี้จะเป็นแบบเส้นอ่อนๆหน่อย เราจะตัดออกมาสองชุด ชุดแรกจะเป็นสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร ชุดที่สองนะคะ จะตัดมาสี่เส้น ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตรค่ะ เราก็เตรียมกรรไกร เหรียญบาท แล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นมาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเพื่อสะดวกในการลอดช่องนะคะ และก็รวบริบบิ้นค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่วิงวิงนะคะ เป็นกากเพชร นี่ค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นปลายแหลม เราจะพลิกด้านที่เหนียวๆหน่อยนะคะ หรือเป็นมันๆ แล้วพับลงมา สิบ เซนติเมตรค่ะ ตรงนี้ก็พับให้เป็นรอยเลย จะได้ด้านสั้นและด้านยาวค่ะ เราก็หันด้านสั้นมาด้านหน้าแล้วมาพับฐานสี่กันค่ะ นี่นะคะ จะมีเส้นที่หนึ่งนะคะ และเส้นที่สองนี้เราเอาเส้นที่สองคล้องไปที่เส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สามจะนำมาคล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ อย่างนี้นะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่ง นี่ค่ะ ลอดไปเลย พอดึงมาก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องแบบนี้ และเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จากนั้นก็ดันเข้าไปค่ะ แล้วดึงให้กระชับจะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ ที่เตรียมไว้มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ๆเห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นก่อน เส้นนี้คือเส้นข้างบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างพับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือนี้เราจะนำมาลอดช่องตรงนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้นนะคะ เห็นไหมคะว่าริบบิ้นเขาจะเป็นใสๆ อย่างนี้จะอ่อนนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราพลิกมาด้านนี้ค่ะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านนะคะ เราก็จะนำมาลอดช่อง เขาจะมีช่องทั้งสี่ช่องเลย เราจะลอดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ลอดไปให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะหันมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้กัน จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนเป็นเส้นแรกค่ะ โค้งริบบิ้นมาด้านหน้า พลิก ริบบิ้นให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เอาปลายของเขาเสียบเข้ากับ ช่องด้านข้างเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลายของเขาจะมาโผล่ด้านบน ทีนี้ดึงจะได้เป็นปลายแหลมนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ด้านข้างของสี่เหลี่ยม เส้นถัดไปเหมือนกัน ดึงมาขวามือ พลิกริบบิ้นให้โค้ง ปลายเสียบเข้ากับช่องด้านข้าง แล้วดึงค่ะ เส้นที่สามก็เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนกันเลย พอถึงเส้นที่สี่นะคะ เขาจะกลายเป็นเส้นคู่แบบนี้เราจะเอาเส้นที่หนึ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะ ปัดลงมาข้างล่างก่อนค่ะ แล้วก็ใช้เส้นด้านหลังนะคะ พับเหมือนเดิมเลย พอเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จะนำเอาริบบิ้นที่เราเตรียมไว้อีกหนึ่งชุดนะคะ นี่ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร และตัดปลายให้แหลมด้านหนึ่งค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่ต้องตัด ตอนที่จะเสียบนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่มีวิ้งวิ้งนะคะ กากเพชร เราจะหันด้านที่ไม่มีกากเพชรหงายขึ้นค่ะ และเอามาเสียบตรงนี้นะคะ ปัด เส้นนี้ลงและเสียบลงไป ให้เขาหันด้าน ที่เป็น มันๆคู่กันค่ะ นะคะ เสียบลงไป เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นก็จับเป็นคู่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากเส้นข้างล่างคือคู่นี้ จับขึ้นมาเป็นคู่ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ คู่ที่สองคู่คู่นี้เอามาทับ คู่ที่หนึ่งค่ะ คู่ที่สามนะคะ เอามาทับ คู่ที่สอง และคู่ที่สี่อยู่ข้างหลังค่ะ เอี้ยวมา ทับ คู่ที่สาม ริบบิ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำมือขวาค่ะ ให้เป็นทรงจีบแบบนี้ นี่ แล้วจับไปที่ริบบิ้น รวบริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ นี่ค่ะ ถ้าริบบิ้นชนตัวริบบิ้น เส้นที่สี่ เห็นไหมคะตรงนี้ก็คือหนึ่งรอบนะคะ เราจะหมุนไปอีกหน่อยนึง เห็นไหมคะ แค่หน่อยหนึ่งเท่านั้นนะคะ รวบไว้แล้วปล่อยเส้น ที่หนึ่งออกมาจะเป็นเส้นที่ยาว เส้นที่สอง จะเป็นเส้นที่สั้นนะคะ เราจะโค้งริบบิ้นมาในลักษณะนี้แล้วเสียบลงไป ที่ช่องนี้เลย เหมือนทำดอกกุหลาบนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นถัดไป เป็นเส้นยาวเราปล่อยทิ้งเลยค่ะ ปล่อยทิ้งออกไปใช้เส้นสั้นคือเส้นที่สองโค้งมา ลักษณะนี้นะคะ แล้วเสียบในช่องถัดไปค่ะ นะคะ อันนี้จะเสียบยากนิดนึงเพราะว่าเส้นเขาจะอ่อนมากเลย ต่อไปเส้นถัดไปปล่อยและใช้ เส้นที่สั้นเส้นที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ โค้ง มา ในลักษณะนี้ แล้วก็เสียบ ถ้าเกิดว่าใครมีแหนบหรือ เอ่อกรรไกรก็ช่วยได้ค่ะ เพราะว่า ริบบิ้นจะอ่อนแล้วก็มีความเหนียวนิดนึงนะคะ อันนี้คือ เส้นที่สี่แล้วค่ะ ริบบิ้นกากเพชรใสแบบอ่อนๆแบบนี้จะเสียบยากนิดนึงเพราะว่า ตัวปลายของเขาบางทีจะหงิกเห็นไหมคะเขาจะจะหงิกแล้วก็ย่นขึ้นมานิดนึง ทำให้เรา เ, เสียบยากอันนี้เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรนะคะเสียบเข้าไปก่อน และทีนี้ก็ ริบบิ้นเสียบตามให้กรรไกรนำนะคะ แล้วก็ จะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะเหมือนกับ ตัว ดอกกุหลาบตูมนะคะ ต่อไปค่ะเส้นด้านนอก เราจะพับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็ม้วน นะคะ ให้เป็นทรงเกลียว อย่างนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างของเขาเลย ปลายก็จะมาโผล่ด้านหลังนะคะ และจะเอาห่วงตรงนี้นะคะ เสียบเข้ากับ ปลายแหลมที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ เสียบไปเลย หรือเขาเรียกว่าสวมลงไปอะค่ะ เหมือนเดิมเส้นถัดไป บิดไปด้านหลังนะคะ และม้วนให้เป็นเกลียว แล้วก็ เสียบเข้าไปก่อนนะคะ พอเสียบได้ที่แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาห่วงของเขาไปสวมเข้ากับปลายแหลมข้างหลัง นะคะ ดึงนิดนึง และเอาห่วงไปเสียบ ไปสวมสิคะ ปลายแหลมด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เส้นถัดไปก็คือเส้นที่สาม แล้วก็สวมลงไปค่ะ และนี่ก็คือ เส้นที่สี่หรือกลีบที่สี่นะคะ ตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราก็มาค่อยๆจัดตัวกลีบแต่ละกลีบให้เท่าๆกันเพื่อความสวยงามค่ะ พอดูว่าสวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มา ดันให้ตรงนี้เขา ขยายออกนิดนึงนะคะ เหมือนกับกลีบที่เขากำลังบานเนี่ยค่ะ ดันขึ้นไป ก็จะได้ทรงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อจากนั้นด้านหลังนะคะ เราจะตัด ริบบิ้นส่วนที่เกินเนี่ย เห็นไหมคะที่เป็นสองเส้น เราจะตัดออกเส้นหนึ่ง นี่นะคะ ตัดทั้งสี่ด้านเลย พอเราตัดอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นกลีบบานค่ะ หรือใครจะใช้กรรไกรซิกแซกก็ได้ หรือตัดออกไปเลยก็ได้ค่ะ แต่เราอยากได้เป็นกลีบบานล้อมรอบนะคะ ก็ใช้กรรไกรปลายโค้งค่ะ ตัดให้เป็นทรงโค้งแบบนี้นะคะ หรือใครจะทำแบบไหนก็ได้ค่ะ คือตามสไตล์ของแต่ละบุคคลเลยค่ะว่าเราชอบแบบไหน เราชอบเป็นกรรไกรซิกแซก เราก็ใช้กรรไกรซิกแซกค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกเหลืองรัศมีนะคะ สวยงามมากๆเลย ทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเหลืองรัศมีของเรา